เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ตอนแรกของหวานรักต้องห้ามเมื่อคืนที่ผ่านมาผกามาลินที่รับบทโดยแมทภีรนีย์เปิดตัวด้วยความร้อนแรงนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้สาวแมทถึงเบื้องหลังฉากนี้ที่เธอบอกว่าหลังจากถ่ายทำฉากนี้เสร็จ ผู้กำกับนุชชีอนุชาก็ตัดต่อมาให้เธอดูก่อนทำให้หลังจากนั้น เธอเชื่อใจผู้กำกับในทุกฉากที่เล่นค่ะ
ฉากเปิดตัวโอ้อันนั้นน่ะพี่ฝนแบบเครียดมากเลยนะเพราะว่า เปิดตัวคือเริ่มเรื่องจากเราอาบน้ำเนอะแล้วความเป็นถ่ายแบบหนังคนหนังคน artist จริงๆอย่างพี่นุชี่อ่ะเขาก็ต้องอาบจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือเล่าเรื่องตั้งแต่เราอยู่ในอ่างน้ำจนถึงลุกขึ้นมา เช็ดตัวแต่งตัวใส่เสื้อแบบชั้นในอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นแบบเขาถ่ายทอดอย่างนั้นจริงๆเราก็มองภาพว่าเออมันจะออกมายังไงในโทรทัศน์อะในละครหลังข่าวอย่างเงี้ยแต่พอออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยนี่แหละชอบมากแบบดีแล้วที่เราไม่ดื้อหมายถึงว่าแบบ เราก็จะแบบ เออเราก็จะไม่ค่อยอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็เชื่อใจเขาถ่ายกล้องเดียวแต่ถ่ายหลายมุมแปลว่าเราอาบน้ำกันอยู่อย่างนั้นนะเกือบทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็หนาวสั่นกันไปทีเดียวแต่พอตัดออกมาก็ พี่นุชิเขารีบตัดให้ดูเลยนะซีนเนี้ยค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อใจไว้ใจกันเนาะ
ใช่ แล้วพอหลังจากนั้นก็คือแมทก็เล่นได้หมดเลยในเรื่องเนี้ยแมทต้องมีฉากว่าวิวเยอะอ่ะเพราะว่าด้วยความเป็นผกามาลินเนอะมันเป็นคนเปิดเผยเป็นผู้หญิงแบบว่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนเข้ากับพี่ดอมเนี้ย ด้วย
เข้าพระเข้านาง
ใช่ด้วยเราอะในเรื่องผกามาลินกับพี่ดอมคุณรังสรรค์ในเรื่องอะมันเป็นหญิงชายที่โตแล้วนึกออกปะคะมันไม่ใช่ puppy love แล้วเพราะฉะนั้นแบบการนำเสนอมันก็จะเป็นอีกแบบนึงอย่างเงี้ย มันก็ต้องถึงไงพี่ฝนนึกออกไหมถ้าเรามาจุ๊บ หัวหน้าผากกันมันไม่ใช่ละเออแมทก็เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็ต้องฮึบตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็จะไม่มั่นใจ พี่นุชี่เขาไม่ได้นำเสนอแบบละครทีวีเลยค่ะทุกคนคือเรื่องนี้แบบเหมือนคุณได้ดูหนังยาวแบบหลายชั่วโมงอ่ะมันแบบมันเฟี้ยวจริงๆอยากให้ดู
นี่เพิ่งแค่ EP แรกเท่านั้นนะคะ รอชมแมทฮึบทางการแสดง รับบทผกามาลินสุดแซ่บใน EP ต่อๆไปกันนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง